อ่าระวังฟันปลอมมาหน่อยนะครับเฮ้ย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 ไอ้หนูไม่เกี่ยวอ่า อ่าได้แล้วอ่าอ่าโอเคลุกขึ้น
กูไม่ยอมเมียออกคนแรกเลย
โอ้โห ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใจเอาเอาโต๊ะออกหนึ่งตัว
โคตรอายเลยว่ะ แพ้ต่างถิ่น ทำยังไงได้อย่างเงี้ยเรา อาย
อ่ากระดูนะครับตูดใหญ่ๆก็อยู่ทั้งนั้นตูดเล็กก็ออกไป
มีการโกงกันเมียออกคนแรกไม่ยอม
เอาช่วงนี้เหลือหกเหลือเจ็ดท่านเอ้าดีเจพร้อม ใครไม่เต้นไม่ให้ตังค์นะครับ เอ้า เอาเอาเอาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้ว เจ๊หงหงละเอียด ไหนเอาแล้วใครโอ้ มัวแต่ทะเลาะกันอยู่เมื่อกี้เจ๊หงน่ะออกไปแล้ว เอ้าอันนี้ตูดเดี๋ยวเดี๋ยวผมดู เอางี้ไหม นี่นี่เอางี้ยีไปชึ่งอ่าแน่นอน
ตัดสินให้ตัดสินให้เราเจ้าของบ้านเราออกตัดสินให้
ยังไงครับ
ยีไปชึ่งกันยีไปชึ่งกันอ่านี่เขายอมละเขายอมละอ่าโอเคโอเคโอ้หนูอย่างอนหนูอย่างอนเดี๋ยวฟันปลอมหลุดลูกเออ อุ้ย โถจริงๆแล้วเจ๊หงนะเขาออกไปแล้วไม่มีใครไปนั่งเขาเองไปแย่งกันอยู่นั่นแหละโอ้โถ เอ้าพร้อม เอาโชคดีครับเดี๋ยวจะขอออกรับนะครับ ให้ห้าร้อยนะครับ เอาใครตัวใหญ่ได้เปรียบนะครับ อายา อ่า ฮะ เอาไม่มีไม่มีเดี๋ยวหนูหนูงอนหนูหนูงอนงอนไปไอติมไปซื้อไปไอติมให้เขาอันหนึ่งเลยอ๋อหนูจะงอนลูกเออ
แพ้ได้พันใช่ไหม
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกหนึ่งโต๊ะก่อนนะ เอาไอติมเอาไอติมให้หนู เอาไอติมให้หนูเข้าไป เอ้าเริ่ม อ่ะเด็กๆหนีหน่อยแล้วเด็กๆหนีหน่อยแล้ว อ่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะครับ ทีนี้ อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเอาโต๊ะออกว่าอ่าดีเจดีเจ เดี๋ยว ดีเจ ยัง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 เดี๋ยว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 ยังเดี๋ยวก่อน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 ใจเย็นใจเย็น เอ้า พร้อม เอ้า โอ้โหมีโค้ดด้วยมีโค้ดด้วย เอ้าเฮ้ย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 อ้าวเอาแล้วอ้าวโค้ดโค้ดอานองอานองนี่เอาไปหาโค้ดนะครับจริงๆแล้วเขาดีอยู่แล้วมึงไปสั่งเขาเอง เอาโตตาตีเต็มที่เจ๊หงละเอียดก็ได้แพ้แล้วนะครับ อ้าวตอนนี้เหลือสามโต๊ะสี่ท่านนะครับพร้อม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อ่าไม่ต้องพูดกันเลยใครอันนี้ถือว่าใครตูดเล็กออกไปอ้าว โอ้ยยังไม่ได้ปิดเพลงโอ้ดีเจ ดีเจเริ่มรู้สึกว่าจะเริ่มเมาแล้วมั้งแล้วเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาโต๊ะออกมายังเอ้าพร้อม เฮ้ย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 เอาดีเจดูด้วยนะครับดีเจไข่หอมนะครับ เอา โอ้ยเอาตูดมาแตะโต๊ะอย่างเดียวอ้าวรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วเอาหนูเอาจัดไอติมเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนอ้าว อ่าเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน อ่าเคลียร์ก่อน เอายังไงหนู เอาหนูเอานี่อันนี้บาดเจ็บนั่นไง หนูหนูหนู เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปกินไอ้ เด็กเอาไอติมให้หนูกินก่อนใจเย็น กินก่อน อ้าวหนูไม่กินไอติมเหมือนลูกไปอ๋อแต่แต่แต่หนูงอนหนูงอนตูดงอนออกไปเลยอ้าวดีเจพร้อม โอ้ เออ เออเฮ้เฮ้เฮ้เอาหมาเชียร์หน้าดูเออเออเฮ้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  เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ อ้าวอ้าวรู้แล้วรู้อีกแล้ว โอ้โห อันนี้ชุด เสื้อดำกับเสื้อลายรู้สึกว่า เอาอย่างนี้ อ้าวเหลือโต๊ะเดียวนะครับเหลือสองท่านนะครับมาจับมือกันหน่อยครับ อ่า เออ เอางี้ดีกว่าเอาหนูหนูหนูลุงขอสัมภาษณ์หน่อยรู้สึกยังไงครับที่เหลือสองคนนะครับ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยคอ
โอ้โหยังกับนางงาม เอาช่วงนี้รักเด็กรักเด็กไหมครับ
อุ้ยรักเด็กค่ะ
โอ้โหยายปุ๋ยเอ้ย เอา เอาช่วงนี้เอาละครับ เอาดีเจ พร้อม โอ้โห เฮ้ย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 คนเสื้อดำตูดไวเฮ้ยคนเสื้อลายก็พยายามให้ตูดไวเอาดีเจไปขี้ไปหมุนเลยดีเจไปขี้พี่เอายังยัง เฮ้ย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  เอาเหนื่อยแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยแล้วเว้ย โอ้ ดีเจเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเว้ยเฮ้ย เอาละครับช่วงนี้นะครับเหลือท่านเดียวแล้วครับอ่ะใครชนะครับผมยังไม่ได้ดู ใครครับ อ๋อ เจ๊จวนนะครับเจ๊จวนที่ ได้น้ำขวดมาให้ อ่ารู้สึกเป็นยังไงครับหอบค่ะ <laughs> อ่า รับรางวัลกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนรับรางวัลก่อนครับ เดี๋ยวกำลังฟักตังค์นะครับ เอาเมื่อกี้ก็ไม่ได้ตกลงกันก่อน <laughs> โอ้โหมาโยนอย่างกันตั้งนักบอลโยนบอลโยนบอลตรงนี้ ประกาศคนนู้นโยนบอลนี่อันนั้นไม่ใช่แบงค์ห้าร้อยนะครับแบงค์ยี่สิบนะฮะยี่สิบนะฮะดูด้วยนะฮะ อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรื่องมา อุตส่าห์บอกคนนู้น โยนยังกับนักบอลเนี่ยโยนมานี่เลยดูนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีการส่งมอบตังค์กันให้เรียบร้อยนะครับอ่ารุ่นต่อไปพี่ติ๋มที่ไหนพี่ติ๋มที่ไหนอ้าวหอบแดกพี่ติ๋มหอบแดกไป